ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ นะครับทางด้าน ขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งสำหรับความประสงค์ใจขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้แหล่ทางขึ้นลงนะครับ ทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองนะครับต้นทางชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามสองนะครับมาสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งสถานี นครปฐมศาลายาตามความเดินทางลำดับต่อไปครับ
ทำเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับช้าอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มาก่อนเร็วหนึ่งจุดสองด้วย
สถานีบ้านโป่งทางการรถไฟขอขอบคุณทุกท่านที่บริการเป็นอย่างมากในการเดินทางบริษัทที่ท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านขอขอบคุณครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบบริเวณชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ เร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองเมื่อออกจากสถานีวัดโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
หนึ่งสองก็โดนสามแปดแซงก่อนเข้าชุมพรนะครับ
นครปฐม
ช้าก็เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นต้นทางสุไหงโกลกวันแรกนะครับ
ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
หลังจากที่หยุดการเดินรถมา พักหนึ่ง เนื่องจากการน้ำท่วมนะครับ
แล้วไงต่อแล้วเรา เอามาแล้ว
เป็นไร เมื่อกี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ บริษัทช้านะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษ ทักษิณขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Sungai Kolok Padang Besar ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ได้กล้องวัวไปถึงสามปีแล้ว ซื้อรถ ไม่ค่อยช้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพอออกวัววิ่งรางคู่แล้ว รถไม่ค่อยช้าเลย วิ่งรางคู่ สักที บ้านคุณพลสักที
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้ ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือนะครับ และระมัดระวังขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ ขอทราบนะครับที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ และระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ
ผู้โดยสารขึ้นและลง
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่นี้นะครับรถด่วนพิเศษดีชลางนั่งเป่าตากขบวนที่ สี่สิบสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับจะจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟมีโอกาสและใช้ท่านดีขอขอบคุณครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้ บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือ และระมัดระวัง อันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งนะครับโปรดใช้บันไดทางด้านขวามือนะครับของขบวนรถนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่นี่นะครับรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Prachuap Khiri Khan ปลายทางสถานี Thon Buri ครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับจะ จุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโพงมะเดื่อ สถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ บ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือนะครับ
ด้านหน้าเลยครับนี่ตู้พนักงานครับ
และระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาเที่ยวนี้นะครับรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Thon Buri ปลายทางสถานีหลังสวนครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตะคดโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
สองห้าห้าถึงทางเรียบร้อยเดินทางต่อเลยครับ มาเอายัง
ยังครับยัง